ทำบัญชีนะคะในธุรกิจบริการมันมีจุดอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังนะคะระบบ POS ควบคุมรายได้ที่เข้ามาต่อครั้งนะคะที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Accounting Story นะคะ คุยบัญชีภาษีง่ายๆ สไตล์หมุยนะคะ เราก็มาคุยกันนอกสถานที่นิดนึง วันนี้ที่เราจะพูดคุยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำบัญชีนะคะ ในธุรกิจบริการมันมีจุดอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังนะคะ จะยกตัวอย่างง่ายๆเลยให้เห็นภาพชัดๆก็คือธุรกิจสปาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยในการให้บริการจะต้องมีการควบคุมให้ดีนะคะ เราต้องมีระบบในการที่จะบันทึกรายได้ของเรานะคะ ให้ครบถ้วนนะคะอย่างที่เนี่ยก็จะมีการใช้ระบบ POS ควบคุมรายได้ที่เข้ามาต่อครั้งนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่ะ ก็จะมีระบบ Register นะคะ ที่เป็นระบบของคอมพิวเตอร์นะคะในการควบคุมว่ามี Member เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ Member เลือกใช้บริการแพ็กเกจไหนบ้าง เริ่มจากการให้บริการยังไงบ้างคะ
ก็จะสอบถามลูกค้าก่อนค่ะว่าจะเป็นนวดแพ็กเกจหรือทรีตเมนต์ตัวไหนค่ะ แล้วก็จะมีการเช็คคุณหมอให้แล้วก็เป็นห้องค่ะ
ซึ่งในการซื้อแพ็กเกจก็สามารถรับชำระด้วยบัตรเครดิตเลยนะคะ โดยที่เรามีเครื่องรูดบัตรในการที่จะรับชำระเงินให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งในการที่จะ control ให้รายรับเข้ามาในระบบอย่างครบถ้วนค่ะ ถ้าในการให้บริการของเราเนี่ยมีการขายผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ จุดที่เราต้อง control เลยก็คือเรื่องของระบบในการจัดการในการที่จะรู้ว่าบริการตัวนี้ใช้อะไรไปนะคะ และเรารับรู้รายได้เมื่อไหร่รวมถึงอะไรที่เราขายให้กับลูกค้านะคะ เราต้องแยกให้ชัดเจนค่ะ เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อใช้ในการควบคุมการตัดนะคะของสินค้านะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ก็จะ control จุดรั่วไหลได้ดีเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ คือถ้าร้านของเรามีในส่วนนอกเหนือจากการให้บริการปกตินะคะ ยังมีการขายเครื่องดื่มด้วย จุดนี้ต้องมีการ control เช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนเลยว่าเวลาเราตกแต่งสปานะคะ เราก็จะมีต้นทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นตกแต่งแบบติดตรึง 2 ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นในส่วนของการให้บริการ เช่นโต๊ะเอยตู้เอยอะไรต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งเสริม อันนี้ก็คือตกแต่งเพื่อให้ได้ mood and tone บรรยากาศนะคะ พวกกลิ่นก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่ง 3 นะคะ เราจะรู้กันอยู่เลยก็คือว่าเป็นต้นทุนของ therapist นะคะ เช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ย มีในส่วนของการให้บริการนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ต้นทุนคนเนี่ยเป็นต้นทุนหลัก และอันสุดท้ายนะคะ ต้นทุนของค่าเช่าค่ะ สถานที่นะคะที่เป็นทำเลดีๆนะคะ แน่นอนค่ะ ต้นทุนค่าเช่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเอามาคิดรวมกันนะคะว่าในการให้บริการ 1 ครั้งเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเรามีต้นทุนเท่าไหร่ เห็นสปาสวยๆอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการควบคุมออกเอกสารได้ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถนำค่าใช้จ่ายตัวนี้ค่ะ มาวางแผนเพื่อลดภาษีได้ในระยะยาวเช่นกันค่ะ นี่ก็ควรระวังนะคะ เป็นจุดที่มันเป็นเซ็นเซอร์นะคะ
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring.